譲れないものを一つたった一つで強くなれる。
โอเคครับ โอเค ไป ไป ไปเซ่ไปเซ่ ครับก็จะมาเล่น1 v 1นะครับนะ1 บรรทัด1นั่นเองโอเคโอเคเริ่มละ ไปไป มามาอีหนูมาโดนไปหนึ่งดอกครับผมโดนเอ้า โดนไฟ นี่มึงนี่อุ้ยพ้นรัวรัว ไปหนึ่งไปหนึ่ง ชิบหายเอ้ย ก็ติดไฟฟ้าแล้วนะครับ ฟาดรัวครับจังหวะนี้ เยสเคชนะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ครับผมจะมีแค่นี้แล้วกันนะครับผมนะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับผมกด Subscribe ด้วยนะครับ หรือจะกดแชร์ให้เพื่อนๆคนดูนะครับนะโอเคครับ บ๊ายบายนะครับผมสำหรับวันนี้ครับบ๊ายบายนะครับ
Bullseye.